สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มื้อนี้เอา ไปบ้านย่าอีกแล้วค่ะ และแวะมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งวิวบรรยากาศในตัวเมืองค่ะ จ้ะตัวเมืองที่หยกสาวอีสานอาศัยอยู่นะคะบ้านแม่ย่าค่ะ ลมแห้งแห้งค่ะพี่น้อง อากาศก็หนาวหนาวค่ะ เบิ่งหมอกเด้อพี่น้องเบิ่งนี่ค่ะลม แห้งขนาดเลยค่ะ นี่จ้ะภายในตัวเมืองเนาะค่ะเบิ่งวิวข้างหลังเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้อง มื้อนี้เขามีตลาดนัดนำค่ะ จ้ะสาวอีสานสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะตลาดนัดน้อยๆค่ะ ก่อนสิฮอดบ้านแม่ย่าเนาะค่ะเนาะ จ้ะพี่น้อง เบิ่งไปนำกันเด้อค่ะพร้อมกับลม ลมหนาวๆค่ะ ประเทศเยอรมัน นี่จ้ะ คนเขาออกมาตลาดกันเนาะค่ะเนาะ ไปนำกันกับสาวอีสานเลยค่ะ ย่างไปเบิ่งนำกันจ้ะ ชมวิวไปนำค่ะ หนาวขนาดเลยค่ะตอนนี้ หิมะบ่ตกแต่หนาวจ้ะลมแรงแรง ตลาดแล้วจ้า นี่จ้ะ ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว หนาวเหลือเกินค่ะนี่จะฮอดตลาดแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งวิวตลาดนำกันเด้อ จ้ะร้านค้าร้านขายเพิ่นเนาะ ฝนตกอีกแล้วค่ะ นี่จ้ามาเบิ่ง ฝนน้ำแข็งค่ะ ตกอย่างขนาดเลยค่ะมื้อนี้กำลังลงเลยจ้านี่อากาศตอนเช้าๆประเทศเยอรมันค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะตกกันกำลังตกเลยจ้ะตกมาปุ๊บเขาก็มาละลายเลยจ้ะเขาบ่จับกันเป็นก้อนเนาะค่ะมื้อนี้ นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งค่ะ กำลังลงเลยจ้ะกำลังตก ฝนน้ำแข็งค่ะพี่น้อง หนาวมากเลยจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงแล้วนะคะแปดโมงสิเก้าโมงแล้วค่ะแต่ว่าดวงอาทิตย์บ่มันมีเลยจ้ะแดดบ่มีเลย มีแต่ฝนตกเนี่ยค่ะ ตอนเช้าๆเบิ่ง ฟืนเนาะค่ะเอาไว้ก่อไฟผิง ก่อไฟเฮ็ดให้บ้านทำความอบอุ่น เปียกฝนหมดเลยจ้ะ นี่ค่ะ ฝนกำลังลงพี่น้อง มืดครึ้มฟ้า เบิ่งท้องฟ้าพี่น้องมืดตื้อๆเลยจ้ะหาแสงแดดบ่พ้อ นี่พี่น้องเบิ่งชัดๆเด้อค่ะเด้อ ตกลงมาตุ่มตามตุ่มตามเลยกำลังตกแบบคักเลยค่ะ บ่แม่น บ่แม่นน้ำฝนนะคะนี่พี่น้องเป็นน้ำแข็งค่ะ สังเกตดีๆเด้อจ้ะบ่แม่นน้ำบ่แม่นน้ำฝนค่ะเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวดูก็เอ่อเขาตกลงมาแล้วเขาละลายนะคะเขาบ่จับเป็นก้อนคือเมื่อวาน